Ten of Wands.
อืม
Keyword: being burdened with work and responsibility. Being a must. Unable to say no. Being task-oriented. Worry about other people think of you. Performance punishment. Making other people happy instead of themselves. Waiting for their big break. ใน General reading Ten of Swords เป็นคาร์ดที่บ่งบอกถึงงานหนัก แล้วก็การรับรับความรับผิดชอบอะที่มาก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 ยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าอย่าสูญเสียภาพใหญ่ไป จำไว้ว่าทำไมคุณถึง put effort ลงไปกับงาน คุณทำมันไปเพราะอะไร เพราะบางครั้งผู้ดูรู้สึกว่า burn out รู้สึกเหนื่อยมาก เมื่อเมื่อการ์ดเนี้ยขึ้นอ่ะหมายถึงแบบคุณเหนื่อยแบบสุดไม่ไหวแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องต้องหาให้เจอว่าจริงๆแล้วทำไปเพื่ออะไร Ten of Swords บางครั้งบ่อยๆขึ้นมาบ่อยๆ เมื่อผู้ดูอ่ะไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ เหมือนจำต้องรับมารับมาทำอะไรเงี้ย แล้วคือคนอื่นอ่ะก็ได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ในแง่ของความรู้สึกหรือ feeling Ten of Swords บ่งบอกถึงผู้ดูเหนื่อยจนเกินไปอ่ะ ที่ที่แบบอารมณ์ปกติอาจจะรับได้หรือหรือคนธรรมดาธรรมดาจะรับได้อ่ะ มันจะมีความเครียดที่มากเกินไปอ่ะ ถ้าถามถึงความรู้สึกว่าคนจะรู้สึกยังไงกับ Ten of Swords ก็ต้องบอกว่า Ten of Swords หมายถึงคนที่ คิดว่าตัวเองจะต้องแบบแบกความรับผิดชอบเอาไว้มากๆอ่ะ ซึ่งการแบกความรับผิดชอบไว้คนเดียวอ่ะ มันมันส่งผลต่อความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆ แทนที่คุณจะแบบมีความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆ คุณกลับแบบไปรับผิดชอบอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณไม่มีเวลาที่จะแบบกับตัวเองกับสังคมกับ environment กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือคนนั้นน่ะจะรู้สึกแบบ alone น่ะโดดเดี่ยว ต่อมา Page of Wands Keyword Passion and determination Attention seeking individual can be a drama queen Message of all kinds text phone call emails Receive news Chasing adventures and good time Risk taker Go in a new direction Do something you have never done before ใน General reading Page of Wands หมายถึงคนที่อายุยังไม่เยอะแล้วก็มีความกระตือรือร้นสูงมาก เขาจะแบบมีความกระหายอ่ะที่อยากจะ explore หรือค้นหาเพื่อเพื่อที่จะได้ประสบการณ์ชีวิตกลับมาเยอะๆอ่ะ คือพูดง่ายว่าเป็นไพ่ของคนที่มีพลังมากๆ มีความมีไอเดียที่ครีเอทีฟแล้วก็แต่ว่ามีพลังมาก มีความครีเอทีฟมาก แต่ว่าต้องบอกว่ามันอยู่ในในขั้นของการเริ่มต้น ข้อดีก็คือแบบมีความไฟแรงอะ แต่เอ่ออ่าเขาพูดถึงว่า คือยังไงก็ตามอ่ะก็ต้องดูเปรียบเทียบกับไพ่ใบอื่นที่อยู่ในสเปซด้วย นอกจากเรื่องของไอเดียและพลังงานที่ล้นเหลือ ยังหมายถึง message หรือข้อความจากการสื่อสารทุกชนิดไม่ว่าโทรศัพท์อีเมล เมื่อ card ใบนี้โชว์ขึ้นน่ะ มันหมายถึงว่าการอาจจะได้รับการติดต่อหรือได้รับข่าวทุกประเภท และยังอาจหมายถึงว่าผู้ดูอ่ะกำลังแบบตื่นเต้นที่จะรอข่าวข่าวจากโปรเจกต์อะไรบางอย่างของตัวเองอ่ะอยู่ณขณะนั้นด้วยนอกจากนั้นแล้ว Page of Wands ยังหมายถึงผู้ดูรู้สึกว่า เขาเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะอยู่ในสถานการณ์ที่ที่ตัวเขาอะรู้สึกว่ามีเป้าหมาย มีมีความพราวมีเป้าหมายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทางด้านของความรู้สึก Page of Wands พูดถึงคนที่รู้สึกกล้าหาญกว่า คือคือมีความฮึกเหิมอะกว่าปกติ แล้วก็รู้รู้สึกจริงๆว่าชีวิตเขาอะตอนเนี้ยเจอละจุดมุ่งหมายอะไรอย่างเงี้ย มีความฮึกเหิม ถ้าถามว่าคนรู้สึกยังไงกับ Page of Wands Page Page of Wands หมายถึงว่า เหมือนกับ ถ้าเขาเจอบุคคลคนนี้ในสถานการณ์ที่เป็น Page of Wands น่ะ เหมือนกับเขารู้สึกว่ามันแบบมีอะไรมากมายมากเลยหลังจากที่แบบเขาพบคุณน่ะ หรือเขาพบคนคนนี้ เหมือนแบบมันมีไอเดียความคิดโปรเจกต์อะไรมากมายเลยที่มันแบบทับๆๆกันอยู่อะ แล้วเขาจะรู้สึกว่าคนคนนี้แบบเหมือนแบบมีมากเกินไปอ่ะ ดีเกินไป มีมากเกินไป มีค่าเกินไปอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณแบบแบบเหมือน full option ที่มาด้วยว่าแบบ มาพร้อมทั้งไอเดียและความกระหายอยากอะไรอย่างเงี้ยในตัวพร้อม เพราะฉะนั้นคือบางครั้งอ่ะ คุณอาจจะเข้าไปด้วยแบบ เออ คุณมีอะไรทุกอย่างพร้อมแต่จริงๆแล้วอ่ะ บางครั้งใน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 สถานการณ์คนอ่ะ เขาต้องการ relationship ที่แบบเขารู้สึกว่าเขาได้รับ เหมือนเขาได้รับความรักหรือมีมี relationship ที่ดีมากกว่าที่จะต้องมีอย่างอื่นน่ะ คือต้องการเหมือน attention จากยูมากกว่ามากกว่าสิ่งของอย่างอื่นที่ที่ที่ยูคิดว่ามีจุดมุ่งหมายแล้วแบบจะต้องแบบทำตรงนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นมากมายอะไรเงี้ย ต่อมา Knight of Wands Keyword Knight of Wands Determination and drive very charming and lovable passionate and hot-tempered self-control uh, self-confident living life in the fast lane love to show off impulsiveness travel to fun and exciting location ใน General reading Knight of Wands มองบอกถึงคนที่ชอบการเดินทาง ด้วยการแบบไปมาแบบ High Speed อะ คนคนนี้จะแบบเหมือนชอบชีวิตที่แบบชีวิตสังคมของคนที่แบบปาร์ตี้อะ คือมีปาร์ตี้อะไรเงี้ย คือต้องไปนู่นไปนี่ ซึ่งจริงๆความมีเสน่ห์ของเขาอะบางทีก็บอกได้ว่ามันเป็นไปได้ยากที่แบบจะแบบไม่สนใจเขาอะ เพราะฉะนั้นคือเขาความที่เขามีเสน่ห์เขาก็จะเป็นจุดสนใจของคนอื่นหลายๆคน คนที่เป็น Knight of Wands อะ เขาจะชอบอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แบบมันสนุกสนาน Adventure Life อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ชอบอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ แบบทื่อๆโง่ๆแบบไม่ไม่ไม่ต้องมีแสงสีอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบอะไรที่แบบเหมือนมีความท้าทาย มีความสนุก มีการสังสรรค์ มีการเดินทางอะไรอย่างงี้มากกว่า พูดง่ายว่า This card อะบอกถึงอะไรที่แบบ High Energy มี Passion มีความปรารถนาอย่างสูง นอกจากนี้แล้ว Knight of Swords ยังหมายถึงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนต้องการได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วย คือต้องการทำอะไรแล้วจะต้องได้ผลที่แบบใหญ่เสมออะ คือถ้าเล็กๆอะไม่ทำไม่ชอบ ถ้าทำแล้วต้องแบบ achieve big เขาจะต้องการ skill และ knowledge ทั้งทั้งทักษะและความรู้ที่แบบใหญ่ตามไปด้วยอะ บางครั้งเมื่อ card เนี้ย ขึ้นมาอาจจะหมายถึงว่าผู้ดูอ่ะกำลังวางแผนที่จะย้าย ย้ายที่ย้ายบ้านหรืออะไรอย่างนี้ด้วย ทิปสำหรับการอ่านเมื่อ Knight of Wands โชว์ขึ้นใน spread อ่ะ ผู้ดูอาจจะต้องการทุกอย่าง คือพูดง่ายว่าต้องการ perfect life อ่ะ ซึ่งแบบ คือถ้าคนมาดูอ่ะ เป็นลักษณะอย่างเงี้ย บางทีคุณก็อาจจะต้องต้องต้องอธิบายว่า บางทีแบบไม้เท้าอ่ะอาจจะเหมือน Magic Wands อะที่แบบดูเหมือนที่จะเสกทุกอย่างตามที่คุณฝันได้อ่ะ เพราะฉะนั้นคือผู้ดูอ่ะจะต้องแบบ เหมือนเขาทำได้แต่ว่าเขาอาจจะต้อง plan ชีวิตให้ดีๆ ถ้าเกิดเขาต้องการแบบว่าชีวิตใหม่หรือ big move อะไรอย่างเงี้ย ในแง่ของ as a feelings Knight of Wands หมายถึงความรู้สึก energize แล้วก็ passionate มีพลังเต็มเปี่ยม แล้วก็มีมี passion อะมีความรักหรือความแบบต้องการอย่างล้นเหลืออะไรเงี้ยกับสิ่งสิ่งนั้น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟอยู่แล้ว ธาตุไฟอ่ะเป็นการบ่งบอกถึงความรู้สึกแบบอยากจะ explore อยากเรียนรู้อยากชนะ ถ้าถามว่าคนน่ะรู้จะรู้สึกยังไงกับคนที่เป็น Knight of Wands อะก็ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้สึกที่แข็งแรงเข้มแข็ง ที่จะไปได้ในทุก direction เลย คือเขาสามารถแบบว่าเป็นเป็นได้หลาย ๆ อย่างอะในเวลาเดียวกัน อืม คือค่อนข้างจะมีความสามารถหลากหลายอยู่ทีเดียว ต่อมาคือ Queen of Wands Keyword Queen of Wands attractive and fun popular and easily liked keen interest in magic and the supernatural independent goal-oriented and ambitious someone who can create both harmony and havoc easily following your true passion kind warm and passionate busy and active General reading Queen of Wands หมายถึง บุคลิกของคนที่อบอุ่น ใจดี แล้วก็ passionate คนคนนี้จะเป็นคน goal oriented and determined คือมีมีเป้าหมาย ที่มุ่งหวังเป็นสำคัญ Queen of Wands น่ะ ถ้าเปรียบแล้วอะ เปรียบ ถ้าเปรียบกับความรู้สึกหรือจิตใจอะ ต้องบอกว่าจะเป็นคนที่มีลักษณะที่มีทั้ง harmony และก็ havoc คือมีทั้งความผสมกลมกลืน กับความวุ่นวายอะอยู่ในในคนคนเดียวกันได้อะ ซึ่งบางครั้งอะผู้หญิงคนนี้สามารถอารมณ์ร้อนได้ แล้วก็ลึกลับได้อะในเวลาเดียวกันอะนอกจากนี้แล้ว Queen of Wands อะยังเป็น symbolize ของการที่คนน่ะรู้จัก self discovery คือค้นหาตัวตนของตัวเองได้เจอ self realization แล้วก็ถ้าในหน้าที่การงานน่ะสามารถมีอ่าความคือการพัฒนาในเรื่องของการงานน่ะที่ดีมากเช่นกันนอกเหนือจากนี้แล้วอ่ะ Queen of Wands ยังมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ โดยตัวเขาเองอ่ะ เขาจะมี true passion ของตัวเองอ่ะ มีมีความปรารถนาอย่างที่ที่ที่มันจริงอ่ะ ที่ที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ แล้วด้วยประสบการณ์ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำให้คนน่ะ มักจะเข้าหาเพื่อขอคำแนะนำจาก Queen of Wands เสมอ ในเรื่องของ as a feeling Queen of Wands หมายถึงความรู้สึกที่เหมือนกับรู้สึกว่ารักเทิดทูนน่ะ บูชาคนคนเนี้ย หรือสิ่งสิ่งนี้หรือสถานการณ์เนี้ย จะรู้ ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่คน ถ้าไม่เป็นการเทิดทูนหรือรัก อาจจะหมายถึงว่า เอ่อมีความ ทะเยอทะยานสูง มีความกล้าหาญมีความทะเยอทะยานที่จะ ผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปให้ได้หรือได้รับอะไรบางอย่าง ถ้าถามว่าคนจะรู้สึกยังไงกับ Queen of Wands อะ มันจะหมายถึงว่า คนเขาจะรู้สึกว่าเขาเทิดทูนคุณอะ เหมือนรักและเทิดทูนคุณ แล้วก็ เหมือนพุชคุณ อยู่สูงกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้ ต่อมา สุดท้ายของ ไพ่ Wands คือ King of Wands King of Wands keyword a natural leader ambitious and charismatic good with technology a married man entrepreneurial skill new and exciting project making other people feel special wanting to have it all. General reading King of Wands หมายถึงคนที่ ถ้าถ้าถามก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว คนคนนี้โดยธรรมชาติจะเป็นผู้นำที่มี มีบุคลิกมี มีมีความสามารถมีเสน่ห์ แบบมีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ King of Wands จะมี สามารถบ่งบอกถึงคนที่เป็นเจ้าของกิจการได้ด้วย หรือคนที่มี skill ในการที่จะเป็น entrepreneur คือเป็นเจ้าของกิจการหรือ run โปรเจกต์ที่แบบมันใหม่ๆ มันน่าตื่นเต้นได้อะโปรเจกต์ใหญ่ๆได้ This card ยังบ่งบอกถึง industry ของผู้นำที่ คือ เหมือน ถ้าไม่ได้หมายถึง ถ้าถ้าไม่ได้หมายถึงคนอาจจะหมายถึงว่า industry ที่ที่ เป็น leader อยู่ในใน field นั้นอะ หรือหมายถึง expert ของเรื่องนั้นๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ media แล้วก็ communication คืออะไรที่เป็นเอ่อเกี่ยวกับ ไอ ที ได้ด้วยอะไรเงี้ย This card สามารถบ่งบอกถึงชีวิตที่มี passionate life อะ King of Wands people อะจะไม่เก่งเรื่องการ compromise อืมแต่ King of Wands อะจะเก่งเรื่องการมี commitment การเป็นผู้นำเป็น leadership แล้วก็ได้รับ recognition ได้รับความสำเร็จ อืม แต่ว่าจะ compromise ไม่เก่ง As a feeling ถ้าถามเรื่องของความรู้สึก King of Wands พูดถึงความรู้สึกที่ powerful แล้วก็ความรู้สึก grateful คือมีสองอย่างเนี้ย ทั้ง powerful และ grateful ผสมอยู่ ซึ่งมันเป็น wonderful mix ซึ่งพลังตรงเนี้ยมันสามารถเยียวยาได้ ถ้าคุณเปิดได้ไพ่ King of Wands กลับหัว บางครั้งอ่ะจะพูดถึงเรื่อง corruption แต่ถ้าเป็นไพ่แนวตั้งอ่ะ เป็นไพ่เป็นไพ่หน้าหน้าหน้าตรงอ่ะ จะหมายถึง wonderful feeling empowerment คือเป็นลักษณะอารมณ์หรือคนที่มีส่วนผสมที่แบบมัน wonderful มากๆอ่ะ มัน empowering มากๆ ถ้าถามว่าคนรู้สึกยังไงกับ King of Wands อะจะหมายถึงความรู้สึกที่ คนจะรู้สึก respect you มากอะคนจะรู้สึก respect เกรงใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะปฏิเสธคนนี้ได้อะ อืม